อ่ะถึงแพเรียบร้อยนะครับแพเอกออนนะครับ กำลังเอากุ้งลงนะครับ แล้วเอากุ้งลง ครับ อืมน่าจะคัดง่ายนะครับเพราะมัน แยกมาเรียบร้อยนะครับ
อำเภอเดียวไหมเนาะ
<laughs> น้ำเยอะ อ่ะก็ก็จะสุ่มนะครับ
ไปเที่ยวกันไหม
หนึ่ง จ้ะจ้ะครับผมจ้ะ โอเค
อ่ะ
อ่า
นับกันตรงนี้ เอ้า
ครับนับเลยเจ๊นับเลย อืม
นี่ออกเออกุ้งเขาสวยอยู่
มันมันอยู่กับกำกามเจ๊
กำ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 เล็กลูกกันน่ะเหรอ
อ่าถ้าไม่ทำอย่างนี้มันตาย <laughs> ถามว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้อ่ะ
บอกเดี๋ยวเขียนชื่อคนบอกว่าอะไรจ๊ะ
ครับ
เขียนชื่อคนบอกว่า ใส่ชื่อใคร
ใส่ชื่อใครดี
ช่างหมึกครับผม
ช่างมัน
ครับผม กำลังคัดอยู่
อ๋อนี่ก็มาประจำ
แล้วก็ว่าคุ้นๆกันเนี่ยแล้วเราก็ไม่ค่อยได้จำได้ใครทั้งนั้นเนี่ย
อืม
จำได้ค่ะค่ะค่ะ
ข้าวคาเออเพราะว่า โอ้ลืมไปหมดแล้ว
เจ๊เนี่ยเจ๊เจ๊เจ๊เนี่ยอยู่มานานเนาะน่าจะยี่สิบปีได้
อืม
เนี่ย
โอ้อายุห้าสิบแล้วยังจะอยู่ต่อเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วเจ๊อยู่ไปเถอะอย่าไปเลย
อืมดูอย่าออไว้ก่อนเอ๊ะ
ทำไม นี่ไม่รู้จะมายังไงเนี่ย
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ที่แพนะครับ อืม คนงานเขาแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ กุ้งแกบอกว่าน้ำหนักไม่ได้นะครับคือมันไม่ได้ให้อาหารเต็มๆเนาะ
มือนึง ขึ้นให้น้องหน่อย เอามือเข้าไปดิ เออแล้วเรียกเรียกเธออีก อืมเรานี่กุ้งสวย กุ้งสวยอีกก็ไปดูแล้ว กุ้งก็สวย
กระดาษ
เออ
ไอ้พวกนี้หนักใจเลยเจ๊ก็บอก เจ๊ก็ถอนหายใจเลย
คนสวยมีผัวหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวอยู่สภาพแบบนี้เนี่ย
มันทำไม
ก็สวยไงไม่ได้ว่าอะไรนั่นน่ะ
หัวเราะละกิ๊กกิ๊กเจ๊หัวเราะ
ใช่สิ เอาพี่น้อง
ไม่ได้ว่าตัวเองนะขอโทษนี่
น้องกุ้งเต็ม
เอาใหม่นะน้อง
น้องกุ้งเต็ม
น้องตั้งใจเลยแหละแต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะ
กุ้งเต็มเอาไว้แถวนี้แหละเออไว้แถวนั้นแหละ
ขึ้นแผงไหม
แผงตรงไหนเจ๊ก็ช่างแล้ว
อ่ะเรียบร้อย เอามัดให้เรียบร้อยเนาะอืมคนงานทำเรียบร้อย
ให้กูจะได้ไม่เมื่อยที่พูดมันก็ได้ไม่เมื่อย
มัดอย่างดี เออเดี๋ยวผมขับไปเรื่อยๆอ่าขับไปเรื่อยครับผม
ลอยแล้ว
ธรรมดาเมื่อก่อนขับแบบปลิวหายไปหลอดนึงอ่ะมันชอบเออ
ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
โดด
เอาแข็งใส่เลย
เออใส่ไปหน่อยถ่วงมาหน่อย
หนูยังว่าไม่ถึงแต่ว่านับไปแล้วมันถึง
ตีหลอดได้ไหม
มันเบาอ่ะ
นี่ที่แพนะครับ แกกำลังคัดอยู่นะครับ ปล่อยไว้ยี่สิบตัวเจ๊อยู่ครบไหมยี่สิบยี่สิบไหม
เมียเหรอ
ไอ้กำกามอันนั้นยี่สิบตัว
ห้าแล้ว ห้าแล้วหก ถ้าอยู่ไม่ครบแสดงว่าจะมีโจร
ไม่คิดว่ามันจะตายไหมเนี่ย โทษแต่โจโจก็มีหัวใจ
เออ
เนาะกำลังคัดอยู่ เดี๋ยวดูนะครับว่า จะจะครบยี่สิบไหมนะครับ
รู้ได้ไงว่ารู้ได้ไงว่าเราไม่มีอะไร เออ
อันนี้ปล่อยไว้ยี่สิบตัว
ถ้าฉันไม่มีฉันหน่อยฉันจะจับทำหน่อย
ดูนี่ครับว่าจะอยู่ครบยี่สิบไหม
ใจ แกะไม่ออกอีก
เออ
อยู่ที่บ้านสองตัว
เดี๋ยวจะมาดูถูกฉันขนาดนี้ไม่ได้นะนง สัตว์มันยังไม่กล้าพูดเลย แกดูถูกฉันแกจะไปเลย
เอ้ากุ้งเต็ม พี่นงไปไหนวะ
เบอร์หนึ่งขึ้นรางมาเลยเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวนี้ยกไม่ไหวนะเจนะเนี่ยอย่างเงี้ยยกไม่ไหวแล้วผมนายกไม่ไหวแล้ว
หกสิบยัง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองอุ้ยอ่อน แก่กว่าเราแค่สามปีเองสองปีกว่า
แม่อย่าพูดว่าแกเขาบอกว่าแค่นำพากันปีสองปี
ก็เพราะว่าโตกว่าจิปะแอ้
เออเออโตกับโตวะเออโตกว่าเราสองปีครึ่งเองยังไม่ได้สามปีเลย
พูดแก่ข้างๆพี่สะเทือนหรอก นะพี่แอไปพูดแก่ข้างๆพี่ก็สะเทือน
เด็กๆเขาเรียกลุงเรียกปู่หมดแล้วอ่ะ
ว้าย
ข้างพี่แอก็ยิ้มไม่ออกแล้วพูดเรื่องแก่
อืมเออ
จะพูดสาวเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
พูดเรื่องสาวหน้าบานเลยนะ พูดเรื่องแก่หน้าหงิกหน้างอ
เอาเนาะ
จะพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย
สาวหมดแล้วกัน
ทุกวันนี้เธอก็อยู่เพราะของคนแก่ไงใช่ฉันพูดไหมล่ะ
ไอ้
เออ
โอ้
สาวหมดสาวหมด
เออ
มันเป็นแค่ภาพ
แค่เนี้ยสาวหมด
สาวยังอยู่มันได้เลยสู้คนแก่ไม่ได้สมัยนี้เขานิยม วัตถุโบราณกันแล้วเธอเอ้ย
อืม อืม
ร้าน
อืม
เขานิยม
ร้านมีไม่กลัวก็ไปตามรอบมันนี่ร้านหมด
เขานิยมก็ไม่เอาเราของเด็กๆ
นี่ จะหาพูดไป
ไปแอ้มันอยู่หมู่บ้านกวาดถึงมาแล้วแถบ
กำลังคัดอยู่เรื่อยๆนะครับสองสามตะกร้าละ เหลืออีก
รู้มั้งหรือมันไปไปป่า
เหลืออีกสี่ตะกร้า ทั้งหมดประมาณแปดตะกร้านะครับ
มันไปที่ชอบเนี่ย เฮ้ย มันต้องไปบ้านมันหรือเปล่าไปเอาข้าวหรือเปล่ายาย
เออ เป็นตั้งชั่วโมง
มันไปนานนะ
เพราะว่าปกติ มันก็ไปพักใหญ่ๆ
พักหนึ่งเลยอ่ะ
แม่กู มันไส้เหลือเกินเราอยากซื้อปืนมันทิ้งเกิน
ขอบคุณนะ
เราไม่จำเลยจะมาจะลืมก็เขี่ยเขี่ยวันนี้
เอาไปไหนล่ะคุณเป็นอีกแล้ว
เห็นก็เขี่ยว่ามันไม่ได้แบบว่าจะมาจะมือ
อ่ะกำลังคัดครับ นี่ไปสองตะกร้าละ ตะกร้าที่สาม สามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดตะกร้านะครับ หกเจ็ดตะกร้าประมาณนี้นะครับ
เห็นหรือเปล่าเจ้าเอ๋ย
คนงานเขามัดให้เรียบร้อย นะครับ
เพราะมันเต็มมันเต็มศักยภาพบ่อ
ครับ
อ่ะจะพูดก่อน
แต่นี่ก็ถือว่าไม่แกนเท่าไหร่แล้วพอขยับได้อยู่
อืม
แต่ว่าเวลาเรา
อันนี้ปล่อยไปยี่สิบตัวไอตัวใหญ่ๆเนี่ย
อ่าว่า เวลาเราเอาไปปล่อยลงเลี้ยงอ่ะเรา เราใส่บ่อละกี่กี่ตัวตัวกี่ไร่
อืม
บ่อกี่ไร่ใส่กี่ตัว
หนู มีแรงไหมลูก
เวลาบ่อเลี้ยงจริงก็ปล่อยอย่างนี้แหละมันก็ได้ของมันเอง
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก ประมาณหกตะกร้าประมาณนี้
เดี๋ยวพี่เคยมาดูบ่อนี้ มายัง
อ่ะหมดเหลือรอช่างนะครับ เหลือรอช่างอย่างเดียวแล้ว เสื้อแดงนี่คือเท่าแก่นะครับนี่คือ เสี่ยเอกนะครับ อ่ะเสื้อแดงนี่คือเท่าแก่นะครับ อ่ะคนนี้คือเท่าแก่นะครับนี่คือเสี่ยเอกนะครับแพเอกออนเนาะนะครับ
เสียหายนี่นี่ เนอะไหนมีไหม มีแค่นี้นอกนั้นดี เออเป็นนอกนั้นหาย อันนี้เรากลับเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวใส่ถุง
รอช่างนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วนะครับ
เอาเสียไปไหนวะล่ะ ขายนะจะขายมั้ง
เอากลับดีกว่าเอากลับดีกว่าผมผมไม่ได้เอากุ้งไว้กินเลยลืม
วางนี่วางนี่เดี๋ยวทำเอง
นะโอเคนะครับอันนี้เอากุ้งเอากลับ ลืมไม่ได้เอากุ้งไว้กินเลยนะครับนี่
เออเอาไว้เลยเดี๋ยวหน่อยหน่อยเดียว
ครับ ช่างนะครับ
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวโดนแม่ตีนะ สามสิบเที่ยวที่หก
มึงก่อนน้องหน่อย
เศษเจ็ดโล
เศษเจ็ดโล หมดครบประมาณนี้นะครับ หมดนะครับ แพ็คคนงานแพ็คตังให้เรียบร้อยนะครับรอคิดตังกลับบ้านนะครับ อ่ะอันนี้อยู่ที่แพ้อยู่นะครับ เสื้อแดงๆนี่คือเท่าแก่นะครับคือเอกออนครับเสื้อแดงๆข้างหลัง อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้อาจจะหลาย อี พี หน่อยเนาะก็สวัสดีครับ